อ่านะครับผมนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกล่าวคำว่าเนี่ยสวัสดีนะครับสวัสดีพี่สวัสดีน้อง เฮาสู้กูสุคนนะครับพี่น้องกำไฟเหนือกำไฟใต้ผู้เด้ <laughs> อ่าพี่น้องครับเจอเจอกันเช่นเคยนะครับผมทางช่องทางลูกอีสานพันข้าวเหนียวเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ หนึ่งช่องทางเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อสร้างขึ้นมา ให้พี่น้องผู้เล่นเครื่องเสียงสำหรับมือใหม่เฮานะครับได้เข้ามาหาความรู้ เกี่ยวกับ power amp หรือว่าเกี่ยวกับ การใส่เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับความรู้เบื้องต้นความรู้พื้นฐานนะครับ ก็หวังว่านะครับผมพี่น้องเฮานะครับสิได้ความรู้บ่หลายกันหน่อยนะครับนี่คือวัตถุประสงค์จริงๆนะครับวัตถุประสงค์หลักๆนะครับของทางช่องลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำนะครับพี่น้องครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปครับพี่น้องครับบางมือก็สิเป็นในด้านของอ่า กำลังขับกำลังวัตต์นะครับของ power amp นะครับพี่น้องครับเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับบางมือก็สิเป็นเกี่ยวกับ สินค้ามือแรกสินค้ามือสองนะครับเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเฮานะครับที่พี่น้องเฮา แนะนำกันมาโทรสอบถามเกิดเข้ามานะครับอยากได้ตัวใด นะครับผมอยากได้ power ตัวใดไปขับหยังนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาขอคำแนะนำกันได้นะครับพี่น้องครับผมกับความรู้บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมกับความรู้บ่หลายแต่กับพ่อมี อ่า พ่อบอกได้เกี่ยวกับพี่น้องที่เฮาเล่นเครื่องเสียงใหม่นะครับผมเครื่องเสียงที่เพิ่นยังบ่มีความรู้พื้นฐานเลยนะครับแต่อยากเล่นเครื่องเสียงนะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ เอา มาถึงนะครับพี่น้องขอกันเขามาหลายนะครับพี่น้องครับว่ามี driver rack บ่นอนะครับมีคอร์ดดิจิตอลบ่มือสองบ่นะครับผม คอร์ดดิจิตอลนะมือสองก็มีอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่า มันสิห่างๆเขาพี่น้องช่วงนี้นะครับสิห่างๆเขายิ่งช่วงใกล้ อ่าจะออกพรรษาแล้วพี่น้องครับสินค้าพวกมือสองก็เริ่มจะแพงขึ้นเริ่มจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ผมมีทั้ง อ่า driver rack นะครับหรือว่า อ่าคอร์ดดิจิตอล แล้วก็คอร์ดอนาล็อกอ่าอนาล็อกก็คือแบบหมุนนะครับแบบมือหมุน manual เท่านี้พี่น้องครับ อ่าแบบธรรมดานะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นระบบดิจิตอลนะครับผมมีทั้งสองรุ่นนะครับแต่ส่วนมาก อ่าสิเป็นมือแรกนะพี่น้องเด้อนะครับผมสิเป็นมือแรกนะครับ มือนี้นะครับผมก็ เลยมานำเสนอพี่น้องเฮานะครับในด้านของคอร์สดิจิตอลนะครับพี่น้องครับมีคอร์สดิจิตอลแล้วก็มีคอร์สอนาล็อกนะครับพี่น้องครับ คอร์สดิจิตอลผมนะครับสิขายอยู่ในราคา หกพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับส่วนคอร์สอนาล็อกผมขายอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินก่อนครับพี่น้องครับโอนก่อนส่งนะครับเนื่องจากว่าผมเคยเฮ็ดปลายทางแล้ว นะครับผมเคยเฮ็ดปลายทางแล้วส่งไปหาพี่หาน้องเฮานะครับบางผู้บางคนมันก็ยากบ่ได้รับโทรศัพท์จังสิของตีกลับมานะครับผมก็เลยเปกลายเป็นว่า ผมได้รับผิดชอบค่าส่งเต็มๆเลยพี่น้องครับ <laughs> เพราะว่ากำไรมันบ่หลายครับพี่น้องครับขายตังค์ให้พี่ให้น้องเฮาได้ไปใส่กันนะพี่น้องเนาะนะครับ พูดถึงว่าในเรื่องของคอร์ดดิจิตอลกับคอร์ดอนาล็อกดีต่างกันจังไดครับพี่น้องครับ ถ้าเฮามีข้อมูล หรือว่าถ้าเฮา เรียนรู้เกี่ยวกับ การใส่ของคอร์ด ดิจิตอลหรือว่า เขาเอิ้นว่า Dual Rack นะครับพี่น้องครับ ถ้าเฮามีพื้นฐานในการปรับในการแต่งในการใส่ รับรองว่าดิจิตอลดีกว่าอนาล็อกแท้แน่นอนนะครับพี่น้องครับดิจิตอลดีกว่าอนาล็อกแท้แน่นอนนะครับพี่น้อง แต่นะครับผมก่อนเฮาสิซื้อนะครับก่อนเฮาสิซื้อไปใส่นั่น ผมก็อยากให้พี่น้องเฮานะครับได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับได้เรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการใส่ อ่า Dual Rack หรือว่าคอร์ดดิจิตอลนี่นะครับให้ให้ ให้ได้ดีที่สุดซะก่อนนะครับสำหรับสำหรับเฮาที่จะเรียนรู้ได้นะครับพี่น้องครับให้ได้ดีที่สุดซะก่อนนะครับผม คอร์ดดิจิตอลดีจริงนะครับพี่น้องครับดีจริงนะครับแต่ ความรู้พื้นฐานเฮาต้องมีนะครับพี่น้องครับความรู้พื้นฐานเฮาต้องมีการการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฮาต้องมีนะครับพี่น้องครับ ที่ผมพูดถึงว่าคอร์ดดิจิตอลดีกว่าคอร์ดอนาล็อกนะครับบ่บ่แม่นบ่บ่บ่ใช่ว่าคอร์ดอนาล็อก อนาล็อกเฮาเนี่ย แบบสายหมุนเฮานี่พี่น้องครับสิบ่ดีครับ อนาล็อกกับมาตรฐาน ยืนหนึ่งคือกันนะครับพี่น้องครับ ซึ่งมันมีเอกลักษณ์ซึ่งมันมีเขาเอิ้นว่ามีเสน่ห์ของมันนะครับพี่น้องครับมีเสน่ห์ อนาล็อก กับบ่แม่นคอร์ดขี้ลายครับพี่น้องครับหลายๆวงหมอลำวงใหญ่ๆก็ยังใส่อยู่นะครับเท่าตอนนี้นะครับพี่น้องครับอนาล็อกนะครับเสียงดีคือกันนะครับเสียงดีบ่แพ้ครับพี่น้องครับผมบอกเลยนะครับเสียงดีบ่แพ้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องเฮานะครับ อ่า อยากเล่นอยากเล่นเป็นคอร์ดดิจิตอลผมแนะนำให้พี่น้องศึกษาความรู้จากช่อง YouTube นะครับพี่น้องครับเบิ่งว่าการปรับสองทางสามทางเป็นจังไดอ่าการปรับ อี คิว เฮ็ดจังไดนะครับพี่น้องครับคือเฮาต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนนะครับพี่น้องครับ ถามว่าผมอยากขายบ่ผมอยากขายนะพี่น้องครับแต่ก็อยากให้พี่น้องเฮาอ่าได้ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับข้อมูลเบื้องต้นซะก่อนนะครับก่อนก่อนเฮาสิซื้อไปนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเฮาคิดว่า อ่าคิดว่าบ่ฮู้จักดอกจังซี่พี่น้องครับผมก็แนะนำให้เป็นคอร์ดอนาล็อกเลยพี่น้องครับ เพราะว่าอนาล็อกก็บ่ได้ขี้ลายขี้เหร่ครับพี่น้องครับแต่ก่อนตะกี้ก็มีแต่อนาล็อกล่ะครับพี่น้องครับ เสียงดีบ่แพ้เสียงดีบ่หยอกครับพี่น้องครับมีเสน่ห์อยู่ในตัวของเจ้าของเองครับพี่น้อง นะครับแมทดอกลำโพงได้ดีๆนะครับ แมทดอกลำโพงได้ดีๆ อ่าศึกษาการ mix ศึกษาการฟังดีๆครับพี่น้องครับ ก็บ่ธรรมดาครับอนาล็อกสุดยอดนะครับแต่กี้แต่ก่อนบ่มีดอกครับพี่น้องครับดิจิตอลบ่มีครับ หมุนล้วนๆครับพี่น้อง มีเสน่ห์ครับเลี้ยวไปเลี่ยงใส่ลายงามขนาดเลยนะครับ เว้าพื้นแล้วตะกี้ผมก็ใส่ตั้งแต่อ่า อนาล็อกละพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ อ่ามันก็ดีอย่างหนึ่งคือนะครับผมถ้าเฮาใส่ คอร์ดดิจิตอลนี่ มันก็ใส่ตัวเดียวนะครับพี่น้องครับตัวเดียวก็จบบ่บ่บ่ต้องไปซื้อ อี คิว นะครับบ่ต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์อีกนะครับพี่น้องครับตัวเดียวนะครับผมสามารถอ่าคือเขาคือเขารวบรวมไว้แล้วพี่น้องครับมีคอร์ดมี อี คิว มีคอมพิวเตอร์นะครับอยู่ในตัวเลยนะครับพี่น้องครับ แต่คือผมว่าล่ะเนาะนะครับเฮาต้องมีเฮาต้องไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นซะก่อนนะครับเกี่ยวกับการใส่นะครับ เริ่มเริ่มพื้นฐานก็คือศึกษาเบิ่งว่าสองทางนี่มันมันมันเบิ่งจังไดมันจังเป็นสองทางพี่น้องครับมันปรับจังไดมันจังมันจังสิเป็นสองทาง อ่ามันปรับจังไดมันจังสิเป็นสามทางนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเฮ็ดมาเป็นทั้งสองทางทั้งสามทางอยู่แล้วนะครับผมใส่ในหมดนะครับพี่น้องครับแต่ ผมว่านะครับถ้าพี่น้องบ่มีความจำเป็นอีหลีหรือว่าบ่บ่ได้บ่ได้ไปรับงานใหญ่ที่เอาความละเอียดของเสียงอีหลีผมแนะนำเป็นคอร์ดอนาล็อกดีกว่านะครับพี่น้องครับ แนะนำเป็นคอร์ดอนาล็อกดีกว่านะครับใส่ง่ายเข้าใจง่ายนะครับพี่น้องครับ ใส่ง่ายเข้าใจง่ายแม้กระทั่งผมเองตอนนี้ครับผมคอร์ดดิจิตอลผมยังมีแค่เป็นแค่ข้อมูลเป็นแค่ความรู้พื้นฐานเท่านั้นนะครับพี่น้องครับคันที่ให้เจาะลึกจริงๆเนี่ย ผมก็ยังบ่ถึงขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากับพ่อกับพ่อกับพ่อให้พี่น้องให้คำปรึกษาได้ได้อยู่นะครับ บ่หลายก็หน่อยเนาะพี่น้อง <laughs> ผมก็ตอนนี้สมมุติว่าคอร์สดิจิตอลผมประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมสิใส่ได้ประมาณจัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง <laughs> เอานะครับพี่น้องครับสนจิตสนใจนะครับอยากได้ตัวใดก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก หรือว่า แอดเฟซมาได้นะครับผมที่ เอ่อเฟซชื่อว่าคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นข้อคิดพี่น้องครับถ้าบ่จำเป็นอีหลีนะครับถ้าบ่จำเป็นอีหลีผมบ่อยากให้ใส่ดอกนะครับดิจิตอล เพราะว่าส่วนมากคนติดตามช่องผมสิเป็นแต่พี่น้องมือใหม่เฮานะครับผมก็สร้างกันมาเพื่อนี่ล่ะนะครับเพื่อให้พี่น้องมือใหม่ที่หัดเล่นเครื่องเสียงใหม่เฮานะครับอยาก เล่นนะครับอยากเล่นเครื่องเสียงนะครับผมผมก็แนะนำให้เป็นไส้อนาล็อกจะดีกว่านะครับพี่น้องครับคือปัญหาบ่จุกจิกนะครับพี่น้องปัญหาบ่จุกจิกนะครับดิจิตอลนะครับถ้าใส่ว่าเป็นรับรองว่ามันเป็นดาบสองคมแท้แน่นอนครับพี่น้องครับเป็นดาบสองคมแต่ถ้าอนาล็อกเข้าพี่น้องครับบ่มีหยังมากมายนะครับบ่มีหยังมากมายจุกจิกนะครับพี่น้องครับเรียนรู้นิดเดียวนะครับเรียนรู้นิดเดียวเกี่ยวกับย่านเสียงเกี่ยวกับช่องข้างหลังในการเสียบ low mid high นะครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง ผู้ใดที่ซื้อไปแล้วนะครับผมมีปัญหานะครับหรือว่าบ่เข้าใจในด้านของอ่าแจ็คแต่ละช่องนะครับก็โทรมาสอบถามผมได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับยินดีให้คำปรึกษาพี่ปรึกษาน้องนะครับบ่อยากให้พี่น้องไปถึกตั๋วถึกต้มนะครับพี่น้องครับเรื่องอยากขายนะครับผมอยากขายนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปแล้วนะครับถ้าใส่บ่เป็นนะครับหรือว่ามันมีปัญหาเกี่ยว มีปัญหาการงานแต่ถ้าบ่มีความรู้เบื้องต้นความรู้พื้นฐานเลยนะครับพี่น้องครับ มันก็สิกลับเป็นดาบสองคมทันทีนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาในครับผมฝากอ่ากดติดตามฝากกดกด ซับสไครบ์ นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อต้อนรับคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานของลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเฮานะครับได้มีอ่ เขาเอิ่นว่ากำลังใจ <laughs> กำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปนะครับเพื่อให้ความรู้พี่น้องความรู้เบื้องต้นนะครับให้พี่น้องเฮาได้ค้นหานะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับพี่น้องมือใหม่เฮาเทเรียนบ่ทันได้เป็นนะครับผมสอบถามผมได้เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยากได้เป็นเครื่องเสียงอยากให้ผมอ่าไปเฮ็ดให้ไปเบิ่งแน่ไปฟังให้แน่ครับผมบ่ไกลผมแล่นไปให้เบิ่งได้พี่น้องครับผมแล่นไปเบิ่งให้ได้สบายสบายครับพี่น้องครับ ว่าตะกี้ตะกอนเจ้าของก็โอ้ถึกต้มถึกตัวหลายพี่น้องนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์พวกนี้ล่ะนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครับผมต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าสิเป็นอีหยังนั่นนะครับขอให้พี่น้องฝากกดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกครับราคาคอร์สดิจิตอลอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับส่วนอนาล็อกผมขายอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งทั่วประเทศครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี สู้กูสู้คนพูดเด้ <laughs> เฮ็ดคลิปยามมื้อคืนนะครับพี่น้องครับก็ว่าจังซี่ล่ะ <laughs> ร่ำรวยครับอย่าเก็บอย่าไขอย่าจนเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้ในกันแล้วกันครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทาง YouTube กะลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอหนองกรุงศรีเฮานะครับพี่น้องครับมาเยี่ยมมายามกันได้ครับพี่น้องครับคลิปนี้จากลากันไปนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ